เวลานี้เนี่ยผมเห็น รายชื่อที่ ยังไม่ได้เข้ามาร่วมพูดคุยเนี่ย หลายสิบท่านนะฮะ หลายสิบท่านในช่องนี้ ความคิดที่ผมอยากนำเสนอข้อแรกก็คือท่านใดก็ตามที่ได้ยินเสียงนี้อยู่นะฮะ ก็ ขอให้ เป็นจิตอาสานะครับก็คือเข้ามา ร่วมรับฟัง ยังไม่ต้องพูดก็ได้ฮะเพราะว่า เครื่องมันจะโชว์ขึ้นมาเองว่า เอ่อในมือถือของทุกคนนะ แต่มันจะโชว์ขึ้นมาเองว่าใครเข้ามา ร่วมรับฟังนะให้เปิดช่องของท่านร่วมรับฟัง แต่ก่อนที่จะเป็นผู้พูดที่ดีเนี่ย มันจะเป็นอยู่เองจะต้องเป็นผู้ฟังที่ดีก่อน เมื่อฟัง แนวความคิดหลากหลาย จากเพื่อนที่ มีสิ่งละอันพละน้อยเข้ามาแชร์ความคิดกันเนี่ยท่านก็จะเกิดแนวความคิดเองว่าเอ๊ะถ้าถ้าพิธีกรดำเนินรายการ ยื่นไมค์มาที่เราเนี่ย เราจะพูดเรื่องอะไรเนี่ย มันจะเกิดแนวความคิดเองครับ ทีนี้ไอ้แนวความคิดที่ท่านต้องการจะพูดในช่องนี้นี่แหละ มันเป็นการฝึกของตัวท่านเองด้วย ผมเชื่อว่า ขึ้นชื่อว่าเป็นนักกฎหมายแล้วก็มีเครดิตเป็นทนายความนี่นะฮะ ผมว่าไม่ธรรมดานะฮะศิลปะ ที่ท่านจะถ่ายทอดเรื่องที่ท่านรู้เนี่ยให้คนอื่นรู้ให้คนอื่น ได้รับประโยชน์เนี่ยมันต่างกันตรงนี้ฮะ ผมถึงขอชื่นชม ผู้ดำเนินรายการนะท่านทนาย วิเศษผู้วิเศษกับท่านทนายทักษิณเนี่ยนี่คือการให้ครับ การให้โดยที่ไม่คือการให้เปล่าเลยไม่ไม่ได้คิด ว่าเสียเวลาหรือไม่ได้คิดว่า เอ่อ เป็นเรื่องที่ไม่มีประโยชน์นะ ที่ที่ได้ตั้งช่องทางนี้ขึ้นมาทีนี้คนที่จะเข้ามาร่วมเนี่ย จะต้องมองดูก่อนครับว่ามันจะได้ประโยชน์อะไรสำหรับท่านทั้งหลาย ที่ยังไม่เข้ามาประโยชน์อย่างแรกที่ท่านจะได้ก็คือท่านจะได้ รับความรู้จากคนอื่นๆที่เป็นเพื่อนพ้องพวกกลุ่มทนายด้วยกันนักกฎหมายด้วยกัน นะได้สาระประโยชน์นะข้อที่สองท่านจะได้ฝึกตัวท่านเองนะฮะแล้วก็เปิดเป็นการเปิดร้านของท่านด้วยเปิดหน้าร้านของท่านเปิดตัวเองออกมาครับว่า ท่านเป็นใครมีความสามารถอะไรด้านไหน แล้วก็หัวข้ออะไรที่ท่านจะมาถ่ายทอด ห้านาทีสิบนาทีในช่องนี้นะ คนก็จะได้รู้จักท่านไง ถูกไหมครับ แล้วก็จะได้มีเขาเรียกว่าวิสาสะปรมายาติ นะครับการสนทนาก่อให้เกิดความผูกพันความช่วยเหลือกันเป็นญาติสนิทมิตรสหายกันนะ ทุกท่านอย่าลืมว่า ในยามวิกฤตนี่นะถ้าเราไม่หันหน้าเข้าหากันแล้วก็ ให้ความช่วยเหลือกันเนี่ย เวลาตัวเองเกิดปัญหาขึ้นมาจะไม่พึ่งใครครับ นี่แหละครับคือผมผมเห็นประโยชน์จริงๆในในช่องทางเพจนี้นะฮะท่านประทับใจเรื่องอะไร มาเล่าสู่กันฟังสิเป็นการซ้อมนะครับในช่องทางนี้ นะครับ แล้วก็ผมก็สังเกตว่าท่านทนายทักษิณเองนะครับหรือท่านผู้วิเศษผู้ดำเนินรายการเองเนี่ย ใหม่ๆแรกๆนี่ผม ผมรับฟังดูแล้วเนี่ย บางทีทั้งสองท่านเองนี่ก็ยังไม่เก่งนะแรกๆนะ พูดบางทีก็ วกไปวนมานะหรือบางจังหวะก็ เออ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 อาอาเงื้อง่าราคาแพง นะไม่ไม่คล่อง
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้นะครับ จากชั่วโมงบินที่ท่านพยายามฝึกฝนตัวท่านเองเนี่ยทั้งสองท่านเนี่ย ก็สามารถดำเนินรายการที่เรียกว่ากระชับเรียบง่ายได้ใจความเนี่ยได้อีกแล้วได้อีกข้อหนึ่งครับนะสั้นสั้นกระชับเรียบง่ายได้ใจความ
โอ
เนี่ยเห็นไห้มฮะ
ขอบพระคุณครับอาจารย์
มันก็มีหลักการออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย อันนี้ถ้าผมไม่มีโอกาสได้แชร์ได้พูดเนี่ยผมก็นึกไม่ออกหรอกครับ เอ่อภาษิตเอ่ออีสานเขาเขาว่าของของกินบ่กินมันก็เน่าเลี้ยงเก่าๆพอเรามันก็ลืมเนี่ยใช่ไหมครับ
ครับ
ใช่ครับ
อย่างนี้เป็นต้น ฉะนั้นการพูด ที่ได้เนื้อหาสาระแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นเนี่ย ผมขอให้คะแนนเลยครับมันเป็นเครดิตของท่านโดยตรงเลยโลกเนี่ยเขาจะสนใจตัวท่านเองเนี่ยตอนไหนรู้ไหมครับตอนที่ท่านช่วยคนอื่นให้มีความสุขให้เป็นให้ได้รับประโยชน์จากตัวท่านเอง นี่ฮะคือความสุขที่แท้จริงของมนุษย์ ก็คือการที่ทำให้ผู้อื่นเนี่ย ได้มีความสุขและได้รับประโยชน์จากการช่วยเหลือของท่านหรือการแบ่งปันของท่านนั่นเอง